สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในหน้าของเกม Dinner Delights ฝากคุมกันด้วยกลุ่มเองเข้ามาแล้วเราคือเพื่อนกันนะครับ โอเคท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาเล่นในรอบ 18:10 น.กับเกม Dinner Delights เกมค่าย PG ครับ เมื่อวานนี้โดนไปอย่างหนักนะ ไม่รู้ว่ายูสพังหรือว่าเกม PG ค่าย PG มันพังไปแล้วครับทุกคน เอาเรามาประเดิม turbo spin กันหน่อยครับ bet 3จัดไปครับทุกคนครับ ไม่รู้แม่งวันนี้จะโดนอีกหรือเปล่าครับทุกคน <laughs> โอ้โห ร้อนหมดแล้วนะ มีแต่ยอดเติมยอดถอนไม่มีครับ ช่วงนี้ เรามาดูโอกาสการจ่ายกันครับ10 spin แรกจ่ายมา2ตัวครับ ก็ถือว่าแย่ครับทุกคนครับ อีกสักรอบหนึ่งลองย้ำกันดู ให้โอกาสเขาหน่อย bet 3ปึ๊บ ว้า ว้า combo เลยเว้ยว้า เฮ้ย bet 3นายก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย ปั๊บคูณ2ครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ครับไปถือว่าแย่ วันนี้ก็ใส่ทุนมา230ท่านผู้ชมครับเติมมาแค่200เท่านั้นเศษที่เหลือนี่คือค้างอยู่นะครับ ไม่ได้เล่นต่อเลยหลังจากที่โดนไปเมื่อวานนะโอ้ปวดหัว เราจัดกัน bet 4ต่อครับทุกคนครับหากันไปเรื่อยๆ bet ที่ใช่ bet ที่ชอบครับดูโอกาสการจ่ายของมันแล้ว bet ไหนดีผมลง bet นั่นแหละครับทุกคนครับ ปึ๊บ เรามาดู E4 กันครับ เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย bet 4มันก็ตึงอยู่นะ มาอีกหนึ่งดอกครับ มาอีกหนึ่งดอก สอง spin spin ท้ายครับ ต่อไม่ต่อ ก็10 spin จ่ายมา4ตัว4 combo ครับทุกคนครับ bet 4อาจจะดีนะ เท่าที่ดูแล้วอาจจะเล่น bet 4ครับทุกคนครับ นี่ไง PG 2-3 วันนี้ก็แปลกๆครับทุกคนครับเหมือนจะจ่ายดีก็ดีไม่สุดนะถ้าเสียแม่งก็เสียเลยทันทีครับ ปุ๊บดอกนี้ มาครับแล้วก็คูณ2ทุกคนครับ แตกนอกมีให้เห็นอยู่ไหม ก็จบเรียบร้อยดีไหม สปินท้ายครับ โอเคทุกคนครับผมว่าผมจะลองกดด้วยมือยาวๆไปเลยนะครับนะเล่นแบบนี้แหละมาจัดมา เบ็ดมือเด้งสู้หรือเปล่า สู้หน่อยเฮ้ย สู้หน่อยเว้ย โอ้โหเงียบยาวว่ะเงียบแบบยิงยาวเลยทุกคนครับโอ้มาน่ากลัวจัดเย็ดเป็ดเลย <laughs> ชิบหายแล้วเฮ้ย เด้งสู้คืนหน่อยดิ เอาวะเอาเรื่องว่ะทุกคนครับ โอ้แล้วลงมา100แล้วผมโดนแน่ๆนะ <laughs> ไม่รอดเนื้อมือนะครับนะ PG วันนี้ แม่งเอาอีกแล้วอ่ะทุกคนครับช่วงเวลา 18 นาฬิกาก็ตอนนี้ก็ 18 นาฬิกา 14 นาทีแล้วนะครับนะ โอ้จะบ้ากันละมั้งเอ้าแล้วติดแล้วว่ะสวยงามครับทุกคนครับ มา แต่อยู่ที่ว่าแม่งจะจ่ายส้นตีนอีกหรือเปล่า หรือว่าจะจ่ายแบบหมาเน่าไปเลย <laughs> โอ้ยเอาดิเอากับมันครับทุกคนครับ มาแล้ว1คูณ5 1ดอก คูณ2ครับ คูณ7มารอแล้วรอปิ๊กเปี้ยงดอกนี้แหละขึ้นมา ปุ๊บ คูณ7 1ตัวครับ98แต่น้อยไปนิดนึงอ่ะน่าจะจ่ายเยอะกว่านี้นะ น่าจะไปได้เยอะกว่านี้ครับทุกคนครับ5 สปินท้ายครับปุ๊บมาคูณ2มารอแล้ว คูณ9ครับ แต่ไม่มีตัวหนักๆให้คูณนะ เอามาหน่อยเหอะวะนะ ตัวหนักๆขอแบบจัด ไฟปิ๊บๆเลยคูณ12มาแล้วครับทุกคน มารอบท้ายเอาหน่อยไหมรอบท้ายเด้งสู้คืน สุดท้ายครับทุกคนโอ้โหแตกเรียบร้อย <laughs> แม่งจ่ายระยำอีกแล้วทุกคนครับ PG สำหรับวันนี้ โอ้โหผมไม่เล่นแล้วนะ PG นะ แม่งหยาบเกินทุกคนครับ โอ้โหจ่ายแบบนี้ แล้วมันจะเล่นได้ยังไงครับทุกคนนะโอ้แล้วดูดรัวๆจริงครับ2-3วันนี้ PG คือแบบเล่นไม่ได้เอ้า หัวร้อนว่ะทุกคน มันจะใช่เหรอวะ ออกมาตรงนี้ดูดกันอย่างลูกเดียวเลยโอ้โหหัวร้อนจัดเอาเราลองดูกันอีกสักไม้ครับทุกคนครับ แม่งวัดกันไปเลย ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเห็นครับ มา scatter หนึ่งตัวฟรีในฟรีหรือไม่มาเรียบร้อยครับฟรีในฟรีหนึ่งตัวเฮ้ยมันต้องอย่างนี้ดิฟ้า มันต้องมาอย่างนี้ ปึ๊บ ต่อเลยครับ อีกตัวหนึ่งไหม scatter มาอีกตัวหนึ่งไหม มาอีกตัวหนึ่งสวยเลยครับทุกคนครับ มีโอกาสอยู่ combo มาแบบนี้ เฮ้ย ไม่มาทุกคนครับ คูณ3มาเน้นๆหนึ่งตัว spin แรกเท่านั้นครับ แล้วคูณ3มาอีกแล้ว รอบนี้น่าจะของจริงนะไม่ได้มาหลอก คูณ2มาอีกหนึ่งตัว คูณ8สวยจัด มากำลังดีครับเครื่องกำลังร้อนแล้วไหลไปเรื่อย มาแล้วคูณ11หาตัวใหญ่เท่านั้นรอตัวคูณหนักๆครับทุกคนเนี่ย คูณ5สวยคูณ16แล้วฮะ ไม่รอดรอบนี้มึงไม่รอด PG มึงต้องแต่งมาให้กูแล้ว ปึ๊บ scatter ตัวหนึ่งสักตัวนี้แม่งเอ้ยทำไมอีกตัวหนึ่งนะ <laughs> เล่นกันยาวอ่ะรอบนี้เอา มา ถึงเวลาปล่อยของถึงเวลาปล่อยของแล้วคูณ20สุดท้ายนี้ท้ายสุดโอ้โห 63แล้วก็กี่ spin ทุกคนครับมีฟรีดีฟรีด้วยโอ้โหชิปหายจริงๆครับ PG ผมไม่ต่อแล้วนะโอ้โหเลิกยาว PG มึงไปเลย ไม่เล่นเลยครับทุกคนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาจัดกันใหม่แต่ไม่ใช่ PG แน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเปลี่ยนกำลังใจให้ด้วยนะครับไม่ไหวจริงๆ PG มึง